สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวน้อยใจสามีหอบลูกน้อยสองคนหนีข้ามแดนที่ เฟซบุ๊ก สถานีหนองคายมีรายงานกรณีภาพปรากฏในโซเชียลหญิงสาวอุ้มลูกน้อยสองคนนั่งอยู่บริเวณหน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองสะพานมิตรภาพหนองคายจากการเข้าตรวจสอบข้อมูลหญิงสาวรายดังกล่าวชื่อว่านางพิสมัยหรือน้องแอนอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวสปป.ลาวแขวงชัยบุรีมีเอกสารการเข้าเมืองอย่างถูกต้องซึ่งได้มาอาศัยอยู่กับสามีชาวไทยอยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรหลังจากได้ทะเลาะกับสามีอายุ ยี่สิบสาม ปีจึงหอบลูกน้อยเพศชายสองคนเดินทางออกจากอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรถึงจังหวัดหนองคายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาโดยมีเงินติดตัวมาจากจังหวัดยโสธรเพียง แปดร้อย บาทได้นั่งรถตู้โดยสารจากจังหวัดยโสธรมาลงจังหวัดร้อยเอ็ดและต่อจากจังหวัดร้อยเอ็ดมายังจังหวัดอุดรธานีถึงจังหวัดหนองคายเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาได้พาลูกเข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายได้นั่งสามล้อเครื่องกับลูกน้อยมาที่ด่านตรวจสะพานมิตรภาพไทยลาวภายหลังจากถึงหน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองสะพานมิตรภาพไทยลาวได้เดินเข้ารายงานแจ้งความจำนงกลับสปป.ลาวเจ้าหน้าที่ตม.ด่านหน้าจึงถามหาเอกสารของทั้งสามแม่ลูกที่จะข้ามฝั่งแม่เด็กมีเอกสารบัตรประจำตัวครบในส่วนเด็กสองคนอายุสองเดือนกับอายุสามขวบมีเพียงใบเกิดซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้เตรียมเอกสารของเด็กให้ครบหรือให้พ่อเด็กเซ็นยินยอมให้ครบถูกต้องสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสะพานมิตรภาพไทยลาวเจ้าหน้าที่ด่านหน้าจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เข้าช่วยเหลือโดยคุยกับสามีของนางพิสมัยซึ่งเป็นพ่อเด็กทั้งสองคนทราบว่าทะเลาะกันโดยไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกันเพียงแต่ทะเลาะกันเวลาสามีดื่มเหล้าและด่าภรรยาจึงน้อยใจและทนไม่ไหวเลยหอบลูกเพื่อจะกลับบ้านเกิดที่สปป.ลาวหลังจากเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ยสามีจึงใจอ่อนยอมให้กลับมาที่บ้านจังหวัดยโสธรสำหรับวันนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายได้พาแม่และเด็กไปพักที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และจะนำแม่และเด็กกลับไปหาสามีหรือพ่อเด็กที่จังหวัดยโสธรต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ